สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ ในโครงการ ไดนาสตี้ กอล์ฟ นะคะ ถนนพลดำรินะคะตำบลไผ่หูช้างอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในสนามกอล์ฟ ไดนาสตี้ กอล์ฟ นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวานะคะ 2 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรังวัดโฉนดนะคะ แบ่งเป็น 5 แปลงย่อยอะค่ะ แปลงละประมาณ 170-200 ตารางวานะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ พื้นที่สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะของสนามกอล์ฟไดนาสตี้นะคะ ก็จะมีเลียบคลองบางเลนค่ะ แล้วก็ตลาดทุ่งน้ำบัวแดงนะบางเลนนะคะ ตลาดวัดลำพญาค่ะ แล้วก็จะมีวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ที่อยู่ใกล้แถวสนามกอล์ฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ2 ไร่ 1 งานนะคะ 20 ตารางวาค่ะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ มีแต่สีเขียวค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นถนนค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะ ที่ดินของเราอะค่ะ จะอยู่ติดกับถนนเลยนะคะ ติดกับถนนคอนกรีตตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับที่ดินในโครงการ ไดนาสตี้ กอล์ฟ นะคะเราขายเท่ากับราคาประเมินเลยนะคะ ขายเท่ากับราคาประเมินค่ะ ตารางวาละ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตารางวาละ 4,000 ท่านจะซื้อเป็นยก 2 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวาก็ได้ หรือท่านจะซื้อเป็นแปลงๆนะคะ แปลงละ 170-200 ตารางวาก็ได้ค่ะ ซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวๆกับเราไปเลยค่ะ 3-5 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าวางเงินดาวทำสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเข้าใช้ทำประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ